คุณผู้ชมช่วงนี้ต้องขยับพื้นที่ให้นักแสดงหน้าใหม่ไฟแรงกันนิดนึงนะคะ ถ้าบอกว่าใครที่เป็นสายสาววายเนี่ยรับรองว่าไม่มีใครไม่รู้จักหนุ่มคนนี้แน่นอนนะคะนี่ไปดูกัน
อืม ค่ะ
ใครเอ่ยน้องบาสค่ะน้องบาส
อ๋อหน้าใส มาก
สุรเดชนั่นเองก็กำลังมีผลงานจิ้นๆในแบบซีรีส์ชายรักชายนะคะหลังจากฝากผลงานปรากฏบนหน้าจอแล้ว
จ้ะ
เจ้าตัวก็ได้รับความนิยมเป็นที่ถูกอกถูกใจแฟนๆมากเหลือเกิน คุณค่ะเด็กผู้ชายอะไรหน้าหวานชนิดที่ว่าเราสองคนเนี่ย
ค่ะ
อายนะบอกตรงๆ คือถ้ามองดีๆเนี่ยหลายๆมุมนะก็คล้ายกับเนี่ยหนุ่มเจมส์จิอยู่เหมือนกันนะคุณนะ
เออ อืม กว่าความหวานเหมือนกันไงดูหน้าตาสิคุณ
ใช่ ค่ะก็มีโอกาสได้เจอตัวน้องบาสก็เลยชวนมาทำความรู้จักกันหน่อยค่ะแล้วก็ถามถึงเรื่องที่มีคนบอกว่าหน้าคล้ายกับพี่เจมส์จิด้วยนะคะรู้สึกยังไงคะน้องบาส
ก็รู้สึกดีนะครับ เพราะว่าพี่เจมส์จิก็เป็นดารารุ่นพี่ครับ ก็หล่อ หน้าหวานเหมือนกันอะไรเงี้ย
ส่วนตัวบาสคิดมาว่าเราแบบว่ามีความคล้ายพี่เขาเคยรู้สึกไหม
ผมไม่กล้ารู้สึกขนาดนั้นนะ <laughs> ก็มีคนเคยพูดผมก็บอกโอ๊ยไม่หรอกพี่เขาคือพี่เขา หน้าหวานหน้าชัดอะไรเงี้ยก็หล่อ
เราก็หวานไง
<laughs> ผมหวานแต่ไม่ชัดเท่าพี่เขามั้งก็สนุกมากครับความจริงผมอยากเป็นนักแสดงอยู่แล้ว ก็ได้ทำตรงนี้ก็รู้สึกดีมากๆเลยครับต้องขอบคุณดีกว่าเพราะว่า พวกพี่ๆ support มาตลอดก็ต้องขอบคุณมากๆก็รู้สึกดี
มีฐานแฟนคลับเยอะขึ้นขนาดไหน
โหก็มีเยอะขึ้นครับมีหลายประเทศก็รู้สึกดีนะครับที่ว่า support ผมแต่ว่าความจริงแล้วไม่เอาอะไรมาให้ก็ได้เพราะว่าผมแค่มาหาผมก็ดีใจแล้ว